นายคนนี้ชื่อโต้งครับ เอาโต้งตื่นดิโต้งเฮ้ยโต้ง
เฮ้ย โอ้โห
อ้าวยังไง
สวยแล้ว
เอางานยังไม่เสร็จโต้ง
งาน ยังไม่เสร็จเลยเอาเฮ้ย ฮัลโหล มึงโทรมาทำไมวะ
เฮ้ย เสียงเป็นไรวะ เหมือนคุณหมออะไรตายอยากเลยขนาดนั้นวะ
โอ้โหก็นี่งานเก่ากูก็ยังไม่เสร็จงานใหม่มาอีกนี่กูทำไม่ทันปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ ก็กูจะชวนไปเที่ยวอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้พวกกูอยู่ขอนแก่นว่ะ
แล้วมึงไปทำอะไรอ่ะ
มาเที่ยวไง เฮ้ย เอ็งต้องออกทริปบ้างนะเว้ย เที่ยวบ้าง อยู่อย่างนั้นคิดอะไรออกวะ เอ็งเข้าใจไหมว่าคำว่า aspiration เข้าใจไหมเนี่ย aspiration เฮ้ย
Inspiration นึกออกแล้วเอ้ยแค่นี้ก่อนนะเว้ย
โอ้โหแล้วแกเช็คเฟซทำไม
ชัวร์ชัวร์ได้อย่างนี้ ดีต่อใจสาวทอผ้า
ดีต่อใจสาวทอผ้าเฮ้ยโต้งไม่รู้ว่าโต้งจะไปหาแรงบันดาลใจหรือว่าจะไปหาสาวทอผ้ากันแน่แล้วก็มาถึงขอนแก่นครับบางแสนสองตั้งอยู่บริเวณปากเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น
<laughs> ได้แรงบันดาลใจแน่กู
อะไรนะ กูนึกว่ามึงจะมาหาพวกกูวะเนี่ย
กูมี mission ไหม mission
mission อะไรวะ
วิชั่นกินให้เสร็จก่อนหมา
กูไปละ
ดูดนิ้วด้วย
ไปเจอกัน
ไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว กูลองถามลุงกันดีกว่า ลุงครับ ลุงครับแถวนี้นี่มีรถผ่านไปมหาสารคามบ้างไหมครับ
อ๋อ พี่กำลังจะไปมหาสารคามพอดีเลย
โอ้นี่ลุงกำลังจะไปเลยเหรอครับงั้น
พี่จะไป
ผมขอติดรถลุงไปด้วยนะครับผม
เ
พี่ครับพี่
โอ้โห
อา
ไปครับ
ขอบคุณครับลุงครับขอบคุณครับ
แกไปเรียกเขาลุงได้ยังไง
เดี๋ยวติดรถลุงเข้าไปได้
พี่เขาแค่อ้วน
เจอกันไหม
กูแก่งี้เลยวะ
ปะโถโต้งนี่ แหมแล้วโต้งก็เดินทางมาถึงจังหวัดมหาสารคาม แกจะโชคไม่ดีตรงแกไปเรียกเขาว่าลุงเนี่ยแหละ
จะมาแบตหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ยอุ้ย
โอ้ชนกันแล้ว
อุ้ยขอโทษครับผมเดี๋ยว
อย่างกับนิยายบุพเพสันนิวาส
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
ขอโทษจริงนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ คุณ หน้าไม่คุ้นเลยเป็นนักท่องเที่ยวเหรอคะ
ใช่แกหน้าไม่เหมือนคนแถวนี้เลย
อ๋อใช่ครับ คือ กำลังหา ที่ที่หนึ่งอยู่แต่ว่า แบตหมด
โอ้แล้วคุณจะไปไหนคะเนี่ย
ต้องชาร์จก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าครับผมบอกไม่ถูกผมจำชื่อไม่ได้ครับ
ไปไม่ถูก
งั้นไปชาร์จแบตที่บ้านฉันก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะอยู่ใกล้ๆนี่เอง
อ่ะ เจอกันแป๊บเดียวชวนกันไปชาร์จแบตแล้วเหรอเนี่ย
ได้ครับผม
แล้วโต้งก็เดินทางมาถึงบ้านหนองบัวครับที่นี่เขามีผ้าไหมมัดหมี่ลายสร้อยดอกหมากครับผมเป็นลายผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามเลย โอ้โหมาดูบรรยากาศการทอผ้าครับนี่ครับน้องเขาทอผ้าด้วย
ถ่ายแล้วส่งมาด้วยนะอย่าเก็บไว้คนเดียวล่ะ
เอา
อุ้ย เห็นด้วยครับ <laughs> ความแตกเลย
นี่ฉันเกลียดที่คุณถ่ายนะเนี่ย
ไหนแกถ่ายคงไม่เห็นหรอก นั่งซะตรงหน้าเขาเนี่ย
แล้วคุณมาที่นี่ครั้งแรกเหรอคะ
ครั้งแรกครับครั้งแรกที่มาที่มหาสารคามเลยแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันเป็นไกด์พาคุณเที่ยวละกัน
แล้วไกด์สาวก็พามาที่สะพานไม้แก่ดำอายุ100 ปีหรือสะพานไม้เชื่อมใจระหว่างสองหมู่บ้าน
คุณนี่ครับสะพานเนี้ยสวยมากๆเลยนะคุณ
ใช่ค่ะถ้ายิ่งคุณมาดูตอนเช้านะแล้วมีพระบิณฑบาตนะยิ่งสวยกว่านี้อีก
โอ้โห มีเด็กเดินเล่นด้วยนะคุณ
แล้วก็มาต่อกันที่พระธาตุนาดูน สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาคู่บ้านคู่เมืองของชาวมหาสารคาม ปูชนียสถานที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคลเพราะบริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของนครจำปาสีมาก่อนนะครับ โอ้โหภาพมุมสูงแบบนกบินมองลงไปที่นี่ก็คือปราสาทกู่สันตรัตน์ครับซึ่งสร้างด้วยศิลาแลงเป็นศิลปะขอมแบบบายนเป็นสถานที่ที่เรียกว่าโรคยาสารหรือว่าโรงพยาบาลมีรูปลักษณะปราสาทหินที่มีปรางประธานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และที่นี่คือวิหารคดหมื่นสมเด็จของวัดป่าหนองชาติถือเป็นวัดที่มีพระอุโบสถสวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดครับ เป็นที่แปลกตาแก่ผู้พบเห็นลักษณะไม่เหมือนที่ไหนสวยงามแค่ไหนเราไปชมกันครับ
ไหนๆก็มาทางการทอผ้าแล้วนะ
ครับ
มีจังหวัดกาฬสินธุ์นะที่เขาก็มีผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันสนใจปะเนี่ยมีลุงข้างบ้านเขาจะไปกาฬสินธุ์ติดรถกับเขาไปไหมใช่
อ้าว ติดรถไปกับลุงอีกแล้วเหรอครับ
งั้น เสียตังค์ป่ะครับ
ฟรีสิ
โอ้โหติดรถแบบไม่เสียตังค์ที่ชอบครับไปเลยครับผม
แล้วโต้งก็เดินทางไปตามหาแรงบันดาลใจท่ามกลางธรรมชาติสวยสดงดงามครับเรามาตามกันต่อไปว่าโต้งจะพบกับแรงบันดาลใจอะไรบ้างที่กาฬสินธุ์